ค่ะ การส่ง invite ไปทางอีเมลนะคะ การส่ง invite ทางอีเมลนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ล็อกอินเข้าไปในหัวข้อ Friend People นะคะ จากนั้นค่ะ คลิก Invite by Email ค่ะ
เมื่อวานไปสวนพัดได้เครื่องใหม่เลยครับ
ถ้าต้องการทราบว่าข้อความในอีเมลเขียนว่าอย่างไรบ้าง
รู้ตักใหม่เครื่อง
ให้คลิก ให้คลิกที่ปุ่ม See what you said team ก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้คลิกที่ปุ่มกากบาทนะคะ จากนั้นพิมพ์อีเมล address ลงไปเพื่อเชื้อเชิญในการทำงานนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Invite